อันนี้เป็นการทำครั้งแรกนะคะ เรามาลองไปพร้อมกันว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ นี่คอนเทนเนอร์นะคะ แล้วก็จะมีถั่วเขียวนะคะ วันนี้จะใช้ถั่วเขียวค่ะ นี่คือถั่วเขียว1ถ้วยนะคะ เราจะเอาถั่วเขียวมาล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำธรรมดาก่อนค่ะ น้ำเย็นนี่แหละค่ะ ล้างเข้าไปเอาขี้ฝุ่นเอาผงอะไรเขาออกนะคะ ก็จะล้างไปอย่างเงี้ยค่ะ ขัดเม็ดเขานิดนึงนะคะ ล้างไปค่ะ จะเห็นว่าน้ำเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เพราะว่าเขาจะมีขี้ฝุ่นอยู่เยอะ มองดูเหมือนสะอาดนะคะ แต่ฝุ่นจะเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ก็เททิ้งนะคะ ทำอย่างนี้ซ้ำสัก 2-3 ครั้งนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแช่เขานะคะ แม่บ้านจะใช้วิธีแช่น้ำอุ่นนะคะ แช่ให้เขาอืดค่ะ เผื่อว่าเขาจะได้งอกง่ายๆ ก็คือเร่งให้เขางอกเร็วขึ้นนะคะ แม่บ้านจะใช้น้ำอุ่นที่เปิดจากก๊อกนะคะ น้ำอุ่นก็ประมาณ บ้านของแม่บ้านเปิดน้ำอุ่นอยู่ที่ 45% นะคะ ก็จะใช้น้ำอุ่นพอที่มือเราจะทนได้นะคะ อันนี้เป็น 45% นะคะ 45 องศา เดี๋ยวรอให้น้ำร้อนแป๊บนึงค่ะ จะแช่เข้าไว้ 8 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะคะ แม่บ้านก็จะมาทำอีกทีนะคะ ตอนเช้า 8 โมงเช้า ตอนนี้น้ำร้อนแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีไอขึ้นมานิดหน่อย ก็แช่เข้าไว้ให้น้ำท่วมเลยนะคะ เผื่อเขาอืดขึ้นมาก็จะยังมีน้ำอยู่ เนี่ยค่ะ แช่เข้าไว้อย่างเงี้ยนะคะ 8 ชั่วโมง แล้วตอนเช้าเราจะมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาดูถั่วเขียวที่เราแช่ไว้เมื่อคืนนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้ประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าๆแล้วอะค่ะ เราจะเห็นว่าเม็ดของถั่วเขียวเขาจะโตกว่าตอนที่เราแช่ไว้ตอนแรกนะคะ ก็คือเขาจะอืดน้ำขึ้นมานะคะ ขั้นตอนนี้เราจะต้องเก็บเม็ดที่แตกเป็นซีกอย่างนี้ออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะล้างทำความสะอาดเขาอีกนิดนึงนะคะ เม็ดไหนที่ไม่สมบูรณ์ก็แกะเขาออกไปค่ะ เพราะว่าเขายังไงเขาก็จะไม่งอกอยู่ดี ขั้นตอนนี้เราจะล้างเขาอีกสักประมาณน้ำหรือ2น้ำนะคะ แต่เวลาล้างนะคะ ต้องจับให้เบามือที่สุด เพราะว่าจะเห็นว่าเม็ดเขาเริ่มแตกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วบางเม็ดเขาก็จะมีรากเล็กๆโผล่ออกมาแล้วนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะต้องทำให้เบามือที่สุดในขั้นตอนนี้ค่ะ ก็จะเทน้ำทิ้งไป โอเคค่ะ แล้วเราไปดูขั้นตอนที่เราจะเพาะถั่วงอกกันต่อนะคะ
ค่ะหลังจากที่ถั่วเราได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะมาทำตะแกรงรองนะคะ เพราะว่าแม่บ้าน จะเพาะถั่วงอกแบบที่ตัดรากนะคะ อันนี้จะเป็น เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นตะแกรงมุ้งลวดที่เขาใช้ทำ กันยุงนะคะ
กลมของเขานะคะ
ตัดให้ใหญ่กว่าพิมพ์นิดนึงเพื่อที่ว่าเวลาเราเอาลงไปวางในซึ้งแล้วขอบมันจะได้ตั้งขึ้นมานิดนึงจะได้ป้องกันไม่ให้เม็ดถั่วหลุดลงไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ ตัดไปค่ะ ซึ่งแม่บ้านจะเพาะถั่วงอกสักประมาณ2ชั้นนะคะ แล้วก็จะตัดสัก สองแผ่น ใส่เดียวกัน จริงๆก็แค่ตัดมุมจากที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แผ่นประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะตัดสัก2แผ่นนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราจะมาเอาถั่วใส่ซึ้งนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่แม่บ้าน จะมาเพาะนะคะ อันนี้ก็เป็นซึ้งทำกับข้าวธรรมดานะคะ แม่บ้านจะใส่ชั้นแรกลงไปก่อนนะคะ นี่คือชั้นแรกค่ะ ก็จะใส่ลงไปนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ แม่บ้านจะใช้อันนี้นะคะ ก็คือทิชชู่ทำครัวเนี่ยค่ะ paper towel นะคะ เพื่อรองเขานะคะ เนี่ยค่ะ รองให้เขาซับน้ำสักนิดนึง แล้วขั้นตอนต่อไปแม่บ้านจะใช้เนี่ยค่ะ ตะแกรงที่เราตัดไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปกะว่าอย่าให้มีรูที่เม็ดถั่วจะหลุดลงไปได้นะคะ ก็คือทำขอบให้ชิดกับซึ้งอะค่ะ เนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ถั่วเขียวที่เราเพาะที่เราแช่ไว้อะค่ะ พยายามเกลี่ยเขาให้ทั่วนะคะ อย่าให้เขาเป็นชั้นที่หนาเกินไปค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะโตไม่ทันกันนะคะ โอเค เราก็จะใส่เม็ดถั่วลงไปนะคะ กะเอานะคะ เกลี่ยดูค่ะ ไม่ต้องหนามากแล้วก็อย่าให้บางมากนะคะ อันนี้ก็จะให้ได้สักประมาณ2ชั้น แม่บ้านแช่ไว้เมื่อคืน1ถ้วยนะคะ ก็จะใส่สักประมาณ50กรัม ต่อชั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ข้างหน้าเราก็จะลอง ทิชชู่อีกนะคะ สัก2ชั้น เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็รดน้ำนะคะ รดให้ชุ่ม ชั้นที่2ก็ทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในระหว่าง1วันเราจะรดน้ำเข้า3ครั้งนะคะ ห่างกันสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็จะปิดเขาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วสิ่งที่แม่บ้านจะใช้คลุมเขาก็คือเนี่ยค่ะ ไม่มีก็ถุงขยะเลยแล้วกันนะคะ ทำไมต้องคลุมเขา เพราะว่าเวลาถั่วเขางอกออกมาแล้ว สีเขาจะได้ขาวนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาโดนแสงโดนอะไรเงี้ยถั่วงอกเขาจะไม่ขาวสวย ก็จะออกเป็นเหลืองๆ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นเขียวๆ เพราะว่าถ้าแสงเข้าเขาก็จะสังเคราะห์แสงเป็นยอดสีเขียวอะค่ะ เราก็จะคลุมเข้าไว้อย่างนี้นะคะ แต่ให้มีช่องทางอากาศระบายเข้าไปได้นะคะ
ก็เอาไปตั้งไว้
แม่บ้านในมุมที่ค่อนข้างมืดนิดนึงนะคะ แม่บ้านก็จะเอาไปตั้งไว้ในแพนทรีค่ะ เอาไปตั้งไว้ในตู้เก็บอาหารนะคะค่ะ